ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วกดแชร์ให้อาจารย์และน้องๆทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้เผื่อเวลาอาจารย์มีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้ง
ธูปมหาเสน่ห์มหามงคลและมหาเศรษฐีของอาจารย์จักษุทิพย์ได้ผ่านการทำพิธีมาเรียบร้อยแล้ว ใช้จุดเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและควรเก็บธูปไว้ที่สูง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จักษุทิพย์รีวิวนะคะ วันนี้เรามาคุยเรื่องความรักของทวยเทพกันต่อนะคะ เรามาพูดถึงลูกขององค์ปู่ทศกัณฐ์กันนะคะ เพราะว่าเทปที่แล้วเราคุยถึง
ค่ะ
แม่ๆแล้ว คราวนี้เราก็มาคุยกันลูกๆแล้วกันว่าองค์ปู่ทศกัณฐ์มีลูกทั้งหมด
อืม ค่ะ
ประมาณกี่คนใครกันบ้างคะอาจารย์
ค่ะมีทั้งหมดเนี่ยนะคะที่สืบค้นได้ก็ประมาณ7นะคะที่นับเป็นพันๆนะไม่พูดถึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คนแรกนะคะจะเป็นลูกที่ชื่อบรรลัยกันนะ
อืมค่ะ
ชื่อน่ากลัว
ค่ะ
เกิดจากนางกาหักคีนะคะที่เป็นลูกของเจ้าเมืองบาดาลนะคะแต่เรื่องฤทธิ์และอาวุธเดี๋ยวเรายกกันไปไว้ในเทปอื่นแล้วกันเนาะเพราะว่าจะเยอะมากเลย
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนที่สองนะคะก็คืออินทรชิตถ้าใครรามเกียรติ์ก็จะคุ้นกับชื่อนี้เหมือนกันนะคะก็เป็นลูกของพระนางมณโฑ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็เป็นทศพินอีกคนหนึ่งบางคนก็บอกว่าไม่ใช่ลูกของปู่ทศกัณฐ์เป็นลูกของปู่พิเภกอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
แต่ว่าบางตำนานนะที่เราสืบค้นมาก็คือลูกของพระนางมณโฑตอนที่ก่อนปู่ทศกัณฐ์จะตายท้อง1
ค่ะ
เดือน
อ๋อ
แล้วก็อีกคนนึงค่ะกุมารนะคะเป็นโอรสแฝดพันตนที่เมื่อกี้บอกไป
ค่ะ
นะคะก็เกิดจากนางสนมพันตน
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
แล้วอีกคนนึงก็คือชื่อสิบรส เป็นลูกของนางสนมสิบตนอันนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเท่าไหร่นะคะคนนี้แล้วก็คนที่6ก็คือนางสุพรรณมัจฉา
อ๋อ
ที่เป็นลูกของนางปานางสุพรรณมัจฉาก็คือเป็นภรรยาของหนุมาน
เป็น เป็นภรรยาของหนุมานค่ะ
ใช่ก็เท่ากับว่าหนุมานนะคะเป็นลูกเขยของปู่ทศกัณฐ์นะแต่ว่าปู่ทศกัณฐ์ต้องมาตายด้วยกองทัพของพระราม
ทศกัณฐ์ ค่ะ
นะคะและอีกคนนึง เป็นลูกที่เกิดจากนางช้างพังเป็นลูกแฝดนะคะ
อืม อืม
ชื่อทศคีรีวันกับทศคีรีธรนะคะชื่อคล้ายกัน
ค่ะ ชื่อคล้ายกัน
ก็คือมีกายเป็นยักษ์
ค่ะไม่ทำไมมีสองคน
นะคะ เป็นฝาแฝดค่ะ
อ๋อค่ะ
มีกายเป็นยักษ์แล้วก็จะมีงวง
เป็นช้าง
น้อยๆ
อ๋อเหมือนแม่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือถ้าใครไม่เคยเห็นให้ไปที่วัดพระแก้วเลย
อืมรอ
ยืนอยู่ข้างหน้า
รอโควิดหมดก่อนนะอาจารย์
<laughs> ยืนอยู่ข้างหน้าบรมมหาราชวัง
อ๋อค่ะ
จะเป็นกายสีเขียวกับสีแดง
อืม
สีแดงคนก็เรียกสีหงดินสีอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
นะคะก็คือยืนอยู่ข้างหน้าเลยเป็นยักษ์นะ
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยคือทศกัณฐ์เนี่ยยกให้ไปเป็นลูกบุญธรรมของเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนทศกัณฐ์คือไม่มีลูกไง
อ๋อค่ะ
ปู่ทศกัณฐ์ก็เลยยกให้ท้าวอัศวกรรมนะเจ้าเมืองดูลัมจะพูดยากนิดนึงนะ
อืม ค่ะ
นี่แหละยกให้เป็นบุตรบุญธรรมตอนหลังก็กลับมา คิดถึงพ่อพอกลับมาพ่อก็
เราช่วยไปลบ
ใช่ก็ให้ไปลบ
ค่ะ
พอไปลบก็โดนพลักษ์จัดการสอยซะเรียบร้อยก็
เหมือนเดิมค่ะ
เอวังไว้
แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้านะคะเดี๋ยวเรามาดูความลับเกี่ยวกับทวยเทพ
อืม
อื่นๆ
โอ้
นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานจักษุทิพย์นะคะแล้วก็อาจารย์จักษุทิพย์ด้วย
ค่ะ
ก็ใครมีอะไรแสดงความคิดเห็นลงมาใต้คลิปเขียนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขอลากันไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าดูซิเราจะมาคุยเรื่องทวยเทพองค์ไหนกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ